มาเจอกัน EP 2 EP นี้ช่างทองจะมาอธิบายวงจรนะคะ ตัวนี้คือมอเตอร์ 5 แรงมิตซูนะคะ ไปดู nameplate ก่อนก็ได้ค่ะ เป็น EP 2 นะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ
ครับก็ สายที่เราเห็นกันที่มันออกมาข้างนอกนะครับ ก็มีเส้นนี้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เส้นนี้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เส้นที่มันขาดหายไปหนึ่งเส้นนะครับ ทั้งหมด3เส้นนะครับ แต่จริงๆหลักๆเลยทั่วไปจะมีแค่2เส้นนะครับ เพราะว่า2เส้นนี้จะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ แต่วันนี้ความพิเศษเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเขาดึงจากคอยชุดสุดท้ายนะครับ เขาก็จะดึงออกมานะครับ ก็จากวงจรขดลวดนะครับ ซึ่งค่าโอห์ม ตัวนี้ 2.5 นะครับ แต่ว่าอีกชุดหนึ่งที่ดึงออกมาเนี่ย 2.3 นะครับ นี่นะครับ ก็เส้นที่1เนี่ยครับนะครับ จะดึงออกก่อนนะครับ ออกก่อน ตัวนี้ 2.3 โอห์มนะครับ ดึงออกก่อน ก่อนที่จะสิ้นสุดที่ 2.5 โอห์มนะครับ นี่นะครับ ก็ดึงออกจากขดลวดนี้นะ แล้วก็แยกออกมาเข้าสตาร์ทนะครับ 2.3 โอห์มเข้าสตาร์ทนะครับ 2.5 โอห์มเข้า run นะครับ ตัวนี้นะครับ ความพิเศษเขานะครับ ตัวนี้ก็คือวงจรนะครับ สายเขียน number ให้นะครับ ตัวนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับเนี่ยนะ ถ้าตัวเลขก็อย่าสงสัยนะครับ เป็น number นะครับ number ตามที่เขียนไว้นี่นะครับ ตามของมอเตอร์เลยนะครับ ที่เขียนไว้นะครับ ตรงสายออกก็จะเป็น U1 U1 U2 นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ U1 U2 Z1 นะครับ Z1 U1 รวมกันนะครับ ส่วนตัวเนี้ยถ้าเป็น U2 Z2 Z2 จะเป็นเส้นนี้นะครับ Z2 นะ Z2 เป็นเส้นเปล่านะครับ เส้นเปล่า เส้นเปล่าก็คือเส้นนี้นะครับ ตัวนี้คือ Z2 นะครับ เส้นใหญ่นะ แล้วก็จาก Z2 ไปนี่จะมาเข้าที่หน้าทองขาวนะครับ เข้าหน้าทองขาวน็อตฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จาก คาปาสตาร์ท ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือสาย2กับสาย5คือเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ สาย2กับสาย5คือชุดนี้นะ คือ2เส้นนี้นะครับ โอเคครับ วงจรก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครจะต่อนะครับ ตัวนี้คือหน้าทองขาวนะครับ ตัวนี้คือหน้าทองขาวนะ หน้า ทองขาว ขาวนะครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกัน EP 3 นะคะ ช่างทองจะทำความสะอาดนะคะ ก็คือช่างทองวัด
ตัว
ตัวขดลวดช่างทองวัดแล้วใช่ไหมคะ
ไหนครับ วัดแล้วครับตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวก็จะ
ตัวนี้ไม่ช็อตไม่ลงกาว
ทำความสะอาดนะครับ
ทำอะไรบ้างคะตัวนี้ จะได้ไปเจอกัน EP 3 เนาะ
ก็จะ ทำการล้างนะครับ ล้างด้วยน้ำนะครับ ใคร อยากรู้ว่ามันล้างได้ไหมก็เข้ามาดูได้นะครับ
อันนี้ช่างทองทำเองนะคะ EP 3 ไม่ดราม่านะ มาดูเลยว่าช่างทองใช้น้ำอะไรล้างนะคะ แล้วน้ำเนี่ยใช้น้ำแรงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใน EP 3 นะคะ เจอกันใหม่ EP 3 จ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ จ้า สวัสดีค่ะ